ใกล้เข้ามาแล้วกับเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ กับการก้าวผ่านปี 2016 สู่ปี 2017 วันนี้ไปดูพร้อมๆกันว่าประเทศไหนจะเฉลิมฉลองปีใหม่ก่อนเพื่อน เริ่มจากประเทศแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่ปี 2017 คือหมู่เกาะซามัว มีพื้นที่ 3,030 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรทั้งหมดประมาณ 250,000 คน ส่วนประเทศนิวซีแลนด์เป็นเมืองใหญ่เมืองแรกของโลกที่ก้าวสู่ปีใหม่ เพราะนิวซีแลนด์เวลาเร็วกว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง ตามมาด้วยออสเตรเลีย เวลาห่างจากไทย 4 ชั่วโมง และเป็น 2 ประเทศที่จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่สุดยิ่งใหญ่ ขณะที่ประเทศแถบเอเชียแปซิฟิกอย่างประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ซึ่งมีเวลาเร็วกว่าไทย 2 ชั่วโมง ก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ก่อนไทย ต่อด้วยประเทศที่มีเวลาเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมง ได้แก่ ประเทศจีน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย สำหรับประเทศที่เฉลิมฉลองปีใหม่พร้อมกับประเทศไทยคือ ประเทศอินโดนีเซีย เวียดนาม กัมพูชา และสปป.ลาว นั่นเอง ส่วนประเทศที่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ช้ากว่าไทยคือ ประเทศในแถบเอเชียใต้ เช่น บังกลาเทศ และศรีลังกา ซึ่งมีเวลาช้ากว่าไทย 1 ชั่วโมง หมายความว่าประเทศไทยเป็นเวลาตี 1 1 มกราจะตรงกับประเทศดังกล่าวเวลา 24 นาฬิกาถัดมาอีก 1 ชั่วโมง จะเป็นการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ จอร์เจีย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน มอริเชียส และโอมาน ต่อด้วยประเทศอิหร่าน รัสเซีย อิรัก คูเวต ซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ ที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไปพร้อมๆกับหลายประเทศในทวีปแอฟริกา เช่น เคนยา ซูดาน เอธิโอเปีย แทนซาเนีย จ้า